เราต้องประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อที่ทำให้ฟาร์มของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุด อย่างที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยนะครับเทคโนโลยีโดรนเพื่อการเกษตรลำ 6 ลิตรลำ 10 ลิตรลำ 16 ลิตร ตอนนี้มีถึง 30 ลิตรแล้วเนี่ยนะครับ แล้วนอกจากนั้นยังมีโดรนที่เราเอามาใช้ในเรื่องของการหว่านปุ๋ยนะครับการหว่านเมล็ดพันธุ์เป็นเครื่องมือหนึ่งครับที่เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้สำหรับการทำ ฟาร์มเกษตรสมัยใหม่ ผมยกตัวอย่างเช่นอย่างลำนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วคือโดรนถ่ายภาพแต่เราเอามาดัดแปลง ติดตั้งเซ็นเซอร์ชนิดพิเศษและติดตั้งกล้อง multispectral นะครับซึ่งกล้องตัวนี้จะทำหน้าที่ออกไปบินสำรวจเพื่อที่จะดูในส่วนของสุขภาพพืชดูในส่วนของความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ในการเพาะปลูกแล้วเราเอาค่าที่ได้ตัวนั้นมาแปลงผลสำหรับการทำโปรแกรมการบิน ในการฉีดพ่นก็ดีในการหว่านปุ๋ยก็ดีนะครับที่เราเห็นตอนนี้จะมีโดรนฉีดพ่นเนี่ยอยู่2ขนาดนะครับตัวนี้เป็นขนาด6ลิตรตอนนี้เราก็ใช้โดรนขนาด6ลิตรในแปลงพืชผักไซส์ไม่เกิน5ไร่เนี่ย ตอนนี้เรากำลังเอามาฉีดพ่นในเรื่องของฉีดชีวภัณฑ์ด้วยโดรนทางการเกษตรนะครับส่วนลำใหญ่ลำนี้นะครับ16ลิตรนะครับส่วนมากเราจะใช้กับพืชไร่และแปลงไม้ผลซึ่งตัวลำใหญ่ตัวนี้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้ข้อมูลแผนที่3มิติจากโดรนสเกลหรือโดรนสำรวจเพื่อที่จะเอามาวางแผนที่บินฉีดพ่นในสวนผลไม้ในฟังก์ชัน Fruit Tree เนี่ยอย่างแม่นยำนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการฉีดพ่นในสวนผลไม้ที่สูงที่สุดครับ ข้อมูลที่ได้จากโดรนสำรวจนอกจากเราจะเอาไปใช้วางแผนในการฉีดพ่นแบบแม่นยำแล้วเนี่ยเรายังจะเอาข้อมูลภาพถ่ายที่ได้เข้าซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เราพัฒนาขึ้นมาสำหรับการทำนายผลผลิตล่วงหน้าไม่ว่าจะเป็นพืชไร่แปลงไม้ผลนะครับซึ่งจะเกิดผลประโยชน์สำหรับเกษตรกรในเรื่องของการวางแผนการขายล่วงหน้าได้ครับ ครับหนึ่งชุดองค์ความรู้นะครับที่เราได้จากภาพถ่ายของโดรนสำรวจเราเอามาเข้าซอฟต์แวร์เพื่อคำนวณหาค่าดัชนี NDVI เนี่ยตัวดัชนี NDVI เองถ้าเรามองด้วยตาเปล่าอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าจุดไหนในแปลงเนี่ยต้นข้าวของเราเนี่ยมันเกิดปัญหาความเครียดในเรื่องของโรคและแมลงแต่ถ้าเราวิเคราะห์ดัชนี NDVI ออกมาได้ซึ่งตัวนี้เป็นงานวิจัยที่เราวิจัยสำเร็จแล้วเราก็จะเอาค่าดัชนี NDVI ซึ่งบ่งบอกถึงปัญหาต่างๆในนาข้าวเอามาวางแผนให้กับโดรนลำใหญ่นะครับแล้วก็เตรียมสาร อารักขาพืชสารชีวภัณฑ์ต่างๆไปฉีดพ่นในพื้นที่แบบตรงจุดซึ่งโดรนลำใหญ่เองก็บินแบบ smart นะครับก็คือบินแบบ auto ตามแผนที่ที่เรา ทำแผนที่บินให้เขาไปนะครับ ประโยชน์ที่จะตามมาก็คือเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะลดต้นทุนในเรื่องของค่าสารอารักขาพืชนะครับต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยต้นทุนในเรื่องของฮอร์โมนนะครับและที่สำคัญคือเกษตรกรเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะ มีสุขภาพที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าไม่ได้ไปสัมผัสกับพวกสารเคมีพวกนี้โดยตรง วันหนึ่งเนี่ยโดรนสามารถบินได้ไม่ต่ำกว่า100ไร่นะครับตอนนี้ที่เขา รับเหมากันอยู่เนี่ยก็เฉลี่ยแล้วก็ไร่ละประมาณ 80-100 บาท ก็ประมาณไม่เกิน2เดือนนะครับน่าจะถึงจุดคุ้มทุนนะครับที่เหลือหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นรายได้ของเจ้าของโดรนเองนะครับ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการใช้โดรนทางการเกษตรตอนนี้นะครับเราร่วมกับบริษัทสยามคูโบต้าไทยแลนด์เนี่ยนะครับ ทำงานวิจัยเกี่ยวกับการใช้สารชีวพันธุ์นะครับกับโดรนฉีดพ่นนะครับซึ่งตอนนี้องค์ความรู้ตัวนี้เนี่ยถ้าเราสามารถพัฒนาขึ้นมาได้เนี่ยโดรนนอกจากที่จะเอาไปฉีดสารรักษาพืชที่เป็นสารเคมีแล้วยังสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับสารชีวพันธุ์ได้ ครับตอนนี้ในส่วนของมหาลัยแม่โจ้เราเองได้พัฒนาแอปพลิเคชันซึ่งเป็นสื่อกลางระหว่าง เกษตรกรและผู้ให้บริการฉีดพ่นโดรนเนี่ยนะครับได้มาเจอกันแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่เราให้ดาวน์โหลดใช้งานได้ฟรีนะครับ สามารถติดต่อได้โดยตรงที่หน่วยวิจัย smart farm และ solution ทางการเกษตรคณะวิศวกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ